เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด เอ มาอีกแล้วนะคะมื้อนี้นะคะ มีรถสีแดงสวยๆ มารีวิวอีกแล้วสำหรับลูกค้าหลายท่าน ตั้งตารอคอยกับนิสสัน Navara นะคะ Black Edition King Cab คันนี้นะคะ บอกไว้เลยว่ามาแล้วนะคะ สีแดงตัว cab นะคะ สภาพสวยๆ ไมล์แค่ สามหมื่นแปดพัน กิโลนะคะ ห้ามพลาดนะคะพี่น้อง เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด เอ มาอีกแล้วนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่กดติดตามช่องน้องจ๊ะจ๋ารถสวยค่ะ มื้อนี้น้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่เดิมนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ค่ะ ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีน้องจ๊ะจ๋าจะมาเอาใจนะคะ เอฟ ซี นะคะสำหรับคนที่เป็นขวัญใจนิสสันนาวาร่านะคะ มื้อนี้น้องจ๊ะจ๋ามารีวิวให้เบิ่งนะคะ เป็นตัว Black Edition King Cab ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัว E นั่นเองนะคะ เป็นเกียร์แมนนวลเนาะ คันนี้ไมล์วิ่งน้อยๆนะคะ ไมล์วิ่งเพียง สามหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง สำหรับคนที่สนใจและอยากได้นะคะ รถสีสวยๆสดๆนะคะ เท่ๆ smart หล่อๆแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ สีแดงมีเข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้ในสต็อกมีสีแดง สีดำ สีขาวให้เลือกชมนะคะ ใครที่เห็นคลิปน้องจ๊ะจ๋าที่รีวิวแล้วรับรองรับประกันว่ารถนะคะ สภาพตรงปกทุกคันแน่นอนนะคะ เพราะว่าน้องจ๊ะจ๋ารีวิวกล้องสดเลยนะคะ เพื่อตอบโจทย์และก็ให้ เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋านะเห็นความสวยความเดิมของรถที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวเนี่ยนะคะ รอบตัวคันไปเลยนะคะ ราคาคันนี้ค่าตั๋วอยู่ที่สี่แสนเอสี่แสนเท่าไหร่นะพี่น้องสี่แสนแปดหมื่นเก้าพันบาท โอ้ยลืมราคาค่ะพี่น้องแต่ขออภัยสี่แสนแปดหมื่นเก้าพันบาทค่ะสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ใครที่มักรถแบรนด์นี้นะคะ ความสวยบอกไว้แล้วไว้ก่อนว่าปีโฉมใหม่นะคะบ่มีหนานี่แล้วเนาะจะเปลี่ยนหนาไปเลยนะคะ แต่ว่าหนานี่ยังยังยังคงความสวยความเดิมความเท่ความรออยู่นะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปรีวิวนะคะด้านหนาเลย อันดับแรกนะคะ ไฟ Daytime Running นะคะ มาพร้อมไฟตาลูกแก้ว แล้วก็กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าแบบอ่าสีดำแบบนี้ทะเบียนนี่ได้ไปพร้อมกับโตรถเลยนะคะ สติกเกอร์ทุกอย่างเป็นของเดิมๆจากโรงงานทั้งหมดเลยค่ะพี่น้องนะคะ ใครอยากมาเห็นรถตัวจริงมาได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ อยู่กรุงเทพ ใครที่เบิงอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ที่ชื่นชอบที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวอยู่ก็สามารถเช่าซื้อได้คือกันนะคะน้องจ๊ะจ๋ามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ ไปฮอดหน้าบ้านเลย แต่ขอเพียงแค่ว่ารายได้เป็นสองเท่าของค่างวดบ่ติดแบล็คลิสต์นะคะ มีเครดิตดีนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเช่าซื้อได้นะคะ ขอมีอาชีพตรวจสอบตรวจสอบได้ชัดเจนนะคะก็สามารถเช่าซื้อเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้อย่างง่ายดายเลยค่ะน้องจ๊ะจ๋ายินดี take care ดูแลพี่น้องทุกท่านคือคนในครอบครัวเลยเนาะกระจกมองข้างนะคะ พับอัตโนมัติไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้แบบ แอล อี ดี พร้อมนะคะ สติกเกอร์ลายสีเทาดำเนี่ยเป็นของติดมาจากโรงงานได้พี่น้องนะคะ สภาพรถสวยๆใหม่ๆแบบนี้ไม่แห้งนะคะ พี่น้องสภาพรถใหม่อีหลีนะคะ เบิ่งขนาดในกล่องนะคะคันบอกว่ามือสองนะคะทันออกถอดป้ายนะคะ ถอดป้ายออกแล้วแลนกลับบ้าน เบิ่งบอกเลยค่ะว่ามือสองนะคะ สภาพเหมือนป้ายแดงมากๆเลย ไม่กับแค่สี่อ่าสามหมื่นแปดกิโลเนาะราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ราคาบ่แพงนะคะคันเปรียบ กับรถแบรนด์หลักนะคะ ปี สิบเก้า นะคะ เป็นตัว cab smart cab เนี่ยนะคะ เปิด open cab เปิดได้เนี่ย นะคะคันเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นเนี่ยแพงแพงกว่าแน่นอนนะคะ แต่ว่าพอมาเป็นนิสสันนะคะ สภาพสวยเดิมน่าใช้งานนะคะ ราคาถูกพร้อมนะคะพี่น้องนะคะ ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบนี่เลยนะคะ เดิมๆสวยๆใหม่ๆ สัญลักษณ์นาวารามีให้ค่ะ มีกล่องมาให้นะคะ ที่เปิดฝาท้ายแบบ นี่อ่ะ เป็นล็อกนะคะ พี่น้องเดี๋ยวน้องจะจ๋าเปิดให้เบิ้ง นี่นะคะ สภาพไลเนอร์ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะนะคะคันบ่บอกว่ารถมือสองนะคะบ่มีไผฮู้นะคะ พี่น้องนะคะ เพราะว่าเป็นค่อนข้างจะบ่ค่อยมีตำหนิเลยนะคะ รถสวยเดิมอีหลีพี่น้อง นะคะ โอ้ยสะออนนะคะสะออนแห้งพี่น้องจ๋า แม็กนะคะก็เป็นแม็กจากโรงงานนะคะแม็กน้ำเดิมนะคะล้อยางเป็นยางปีสิบเก้าพร้อมตัวรถที่วิ่งออกจากโรงงานนะคะได้ยางเป็นยางโตโยนะคะ ได้แม็กขอบ ได้แม็กขอบสิบแปดนะคะ ได้แม็กขอบสิบแปดแล้วก็ในส่วนของยางปีสิบเก้าแม็กนี่เป็นแม็กมีแค่มาจากโรงงานเท่านั้นนะคะ พี่น้องต้องเป็นแม็กสีดำคัสซีข้างล่างด้านล่างของรถของคันเนี่ยนะคะ เดิมทุกอย่างเลยน้องจ๊ะจ๋าพยายามสิ present แล้วก็อัปเดตเขามา รถที่เขามาเนี่ยให้พี่น้องทุกคนได้เบิ่งเพราะว่าเป็นรถที่ค่อนข้างตอนนี้ นานี่ชมนี่ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เริ่มหายากแล้วนะคะน้องจ๊ะจ๋ามีการพูดคุยกับฝ่ายจัดซื้อนะคะ บอกเลยว่าทันรถนี้เบิดแล้วนะคะก็หายากแล้วนะคะ เพราะว่าป้ายแดงบ่มีมาแล้วเนาะ สภาพ cab ภายในค่ะพี่น้อง สภาพ cab ภายในบ่ทันละแกะพลาสติกออกเลยนะคะ สภาพอย่างที่เห็นค่ะนะคะ แบบนี้เลยนะคะ กลิ่นหอมกลิ่นเก่าเดิมๆจากโรงงานยังอยู่นะคะพวงมาลัยฟัง multifunction นะคะรถราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ได้ open cab สีแดงๆสวยๆสดๆ ได้ฟังก์ชันเต็มครบรูปแบบบ่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multi บ่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องเล่น วี ซี ดี กล้องถอยหลังแอร์นะคะ ตรงนี้นะคะ บอกไว้เลยว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์นะใช้งานอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใครที่อยากขับรถนะคะ แบรนด์ลองเบิงลองเบิงนะคะ เคยขับแต่แบรนด์หลัก อยากลองมาขับแบรนด์รองนะคะ อย่างเช่นนิสสันเพราะว่าชอบด้วยความโฉมแล้วก็ความที่ สวยเดิมของมันนะคะ บอกไว้เลยว่าบอผิดหวังนะคะเพราะคุ้มค่าแน่นอนเพราะว่าน้องจ๊ะจ๋า รีวิวนะคะรถที่สวยแล้วก็รถที่คัดเกรดให้พี่น้องนะคะเฮาในเบิงทุกคนอยู่แล้วนะคะ คนที่เป็น เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋านี่ค่อนข้างจะอ่าเห็นนะคะและก็ติดตามเพชรยนต์นะคะ มาสักพักหนึ่งนะคะ จะรู้ดีในการคัดรถบริษัทเพชรยนต์นะคะแล้วก็เป็นรถที่ขาย อ่าเป็นบริษัทที่ขายรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำอ่าเดี๋ยวเราไปเบิ่งในส่วนสำคัญของ หัวใจหลักนะคะของรถคันนี้กันนะคะมาเบิ่งกันเลย มาดูในส่วนของเอ่อของเครื่องยนต์นะคะพี่น้องนะคะ เครื่องยนต์อ่าที่น้องต้นคลิปน้องจ๊ะจ๋าบอกรายละเอียดผิดนะคะ เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะคะว่าเป็นเครื่อง สองจุดสี่แต่ขออภัยค่ะนะคะอดีตเครื่องยนต์เป็น สองจุดห้า เชื้อเพลิงดีเซลเกียร์แมนนวลนะคะหก สปีด บอกไว้เลยว่าสภาพเครื่องยนต์เดิมๆนะคะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นหม้อน้ำทุกอย่างนะคะ อะไรแผงฉนวนกันความร้อนข้างหน้านะคะ แก้มซ้ายแก้มขวา ที่น้องจ๊ะจ๋ากำลังจะแพนกองไหเบิงนะคะ ตรงนี้บอกไว้เลยว่าได้รถสวยเดิมทั้งคันแน่นอนเบิงเต็มเต็มตาค่ะ พี่น้องคนที่เบิงรีวิวน้องจ๊ะจ๋าอยู่นะคะสิฟังภาษาไทยออกหรือฟังภาษาไทยเอ่อฟังภาษาอีสานบ่ออกนะคะยกหูมาหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยเห็นคลิปนี้นะคะ อยากคุยกับน้องจ๊ะจ๋าอยากได้รถคันนี้นะคะ อยากจอง กะโทรเขามาหาได้เลย ยินดีเสิร์ฟเลยนะคะ พี่น้องรออยู่บ้านก็รอรับรถไปขับได้เลยนะคะ เพราะว่ามั่นใจในการคัดรถของเฮาอยู่แล้วเนาะฉนวนกันความร้อนนะคะ ตรงนี้เป็นเป็นของเดิมๆมาเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ สติกเกอร์มอกก็มีให้เพียบพร้อมแล้วนะคะ ตรงนี้ตรงนี้น้องจ๊ะจ๋าให้เบิ่งชัดๆกันเต็มๆเลยเครื่องยนต์แห้งนะคะบ่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนี่เครื่องยนต์รถแน่นๆนะคะ เดิมสุดขนาดนี้ก็มีแต่ป้ายแดงนะนะคะ พี่น้องนะคะ สวยก็นี่ก็ป้ายแดงเลยนะคะ บอกไว้เลยนะคะน้องก็นี่ก็บ่มีแล้วนะคะ เพราะว่าถ้ารถสภาพบ่สวยบ่บ่กริบนะคะบ่เดิมบริษัทเพชรยนต์บ่รับซื้อเขาค่ะนะคะ เพราะว่าเชื่อมั่นในการ คัดรถแล้วก็ต้องมอบสิ่งดีๆที่สุดให้ลูกค้าแน่นอนค่ะ น้องจ๊ะจ๋าเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วค่ะ ลูกค้าคนไหนสนใจอยากได้รถคันนี้ อยากครอบครองรถคันนี้อยากจับอยากจอง อยากเช่าซื้ออยากซื้อสดนะคะ โทรมาหาน้องจ๊ะจ๋านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์ด้านล่างสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะบ่ต้องเกรงใจนะคะ เป็นกันเองเนาะสำหรับมื้อนี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้ว เจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าน้องจ๊ะจ๋าจะเป็นรีวิวเป็นสีดำกับสีขาวให้เบิ่งเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พร้อมลมเย็นๆนะคะ พี่น้อง สวัสดีค่ะ